สภาเด็กและเยาวชนอำเภอสันติสุขสวัสดีค่ะ
กลุ่มเยาวชนฮักสันติสุข ได้ก่อตั้งขึ้นโดยการนำของแกนนำกลุ่มรักสันติสุข องค์กรชาวบ้านสานฝันพัฒนา ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญว่า ปัจจุบันนี้เด็กและเยาวชนของอำเภอสันติสุข ขาดการรวมกลุ่มของเด็กและเยาวชน และเวทีที่จะแสดงศักยภาพของเด็กและเยาวชน รวมทั้งได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องกิจกรรมของคนในชุมชน จึงได้รวบรวมเด็กและเยาวชนที่มีใจรักในการทำงาน จากทั่วทั้งอำเภอสันติสุข และได้ก่อตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่าเยาวชนฮักสันติสุข เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสดงศักยภาพต่างๆได้อย่างเต็มที่ โดยมีศูนย์กลางการทำงานอยู่ที่ กลุ่มรักสันติสุข บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ที่ แปด ตำบลดู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน รวมถึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆขึ้น อาทิเช่น กิจกรรมวันเยาวชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นต่างๆ เช่น การแห่ครัวตานล้านนา ประเพณีแปดเป็ง และกิจกรรมที่เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เป็นต้น ต่อมาภายหลัง จึงได้เปลี่ยนชื่อจากกลุ่มเยาวชนฮักสันติสุข เป็นสภาเด็กและเยาวชนอำเภอสันติสุข ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า ฉันจะเป็นกำลังใจ เป็นแรงลมที่พัด คอยพยุงปีกแห่งฝันให้เธอบินไปให้ถึงปลายทา ง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันเธอต้องเป็นจริงฉันรู้ วันเวลาไม่ค่อยไกลอย่าปล่อยให้ผ่านไปแม้สักเสี้ยววินาที ฉันรออยู่นะ เราจะมาเป็นพลังเป็นแรงลมที่พัดช่วยกันส่งต่อความฝันให้ทุกคนไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝัน เป็นจริงฉันรู้ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ You can make your dreams come true.